สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลัง ทอดปลาโอนะครับ นี่ครับ เรียกปลาโอนะครับเพื่อนๆ นะครับ หน้าตาปลาโอจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปลาโอครับผม ทอดใกล้จะสุกแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับนะครับ ไหม้ซะก่อนครับผม โอ้โหน่าทานมากเลยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนนะครับ โอ้ เย็นสีฟุ้ง นี่ครับตักปลาขึ้นแล้วนะครับโอ้โห เหลืองน่าทานมากเลยครับ ทาน กับข้าวสวยร้อนๆครับผม เหลืองน่าทานมากครับ ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ โอ้โหเพื่อน น่าทานมากครับ น่าทานมากๆลงอีกแล้วนะครับ รอบสองครับผม ปลาโอทอดนี้กินกับข้าวสวยอร่อยอร่อยนะครับ ข้าวสวยร้อนๆครับผม นี้รอบแรกนะครับ รอบสองยังไม่ขึ้นนะครับผม โอ้โหร้อน ทอดเสร็จรอบแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกรอบสองนะครับ จะเป็นรอบสองครับผม รอบสองกำลังขึ้นครับผม ต้องใส่ตะแกรงให้ น้ำมันเหล็กก่อนนะครับ ใส่น้ำมันก่อนครับผม นี่จะเป็นรอบสามครับ รอบสามหมดแล้วครับ รอบสามครับผม อันนี้เอาขึ้นรอบสองครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โห น่าทานมากๆเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยดูรอบสามว่าจะน่าทานแค่ไหนครับ คอยดูนะครับ กลับแล้วนะครับ เราจะไหม้ซะก่อนนะครับ โอ้ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือหน้าตาปลาโอนะครับที่ทอด นี่นะครับ ก็สวยร้อนๆมาเลยครับเพื่อนๆ รอบสามนี่ก็สุกแล้วนะครับ กำลังเอาขึ้นแล้วนะครับ ทำให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาไปวางไว้ก่อนนะครับ วางให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับแล้วค่อยไปใส่จานครับผม นี่ครับโอ้โหเหลืองน่าทานมากเลยครับ นี่รอบที่สามครับผม เหลืองน่าทานมากๆเลยครับ ทอดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทอดเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตักข้าวร้อนมาเลยนะครับ ทานกับชะมะแอร์ได้เลยครับผม นี่คือปลาโอทอดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะมะแอร์ ชาแนล ด้วยครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กระดิ่งสีดำนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ